ในยุคนี้มันมีโซเชียลเยอะแยะเลยนะ คนไปดูปุ๊บก็ออกมาพูดนู่นนี่นั่นมีการเปรียบเทียบอะไรกันต่างๆนานา
ใช่
แต่ก็มีบางคนก็บอกว่า โอ๊ยไม่ต้องดูหรอกเหมือนเดิม
เพราะว่าคนเขาจะเข้าใจว่ามันเหมือนเดิม แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนทุกครึ่งปีทุกก่อน Miss Tiffany เราก็ต้องทำ production ออกมาใหม่บางโชว์นี่มันเป็น
ครับ
forever
อือฮึ
ที่แบบเอาออกไม่ได้อย่างเช่นแบบ One Man Woman เนี่ยมันเป็นที่แรก
ที่แต่งตัวครึ่งหนึ่งครึ่งชายครึ่งหญิงใช่ไหม
ใช่ ที่แรกของโลกอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถมันเป็น
ครับ
legendary เงี้ยมันเอาออกไม่ได้
คือเขามาดูโชว์เขาก็อยากที่จะเห็นโชว์นี้ เพราะฉะนั้นเอาออกไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบางคนเข้ามาดูแล้วบอกอันนี้เก่า อันนี้เหมือนเดิมอ่ะใช่
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอัปเดตหมด
จะไม่เอ่ยถึงแบรนด์อื่นก็แล้วกันแต่จริง
อืม
ๆ แล้วมันมีชื่ออื่น โชว์อื่นที่เหมือนเหมือนกันคล้าย ๆ กัน โทษนะฮะ ถ้าใช้ภาษาแบบบ้านๆที่เขาใช้กันเลยว่าก็โชว์กระเทยเหมือนกันน่ะ
อืม
ดูอันไหนก็ได้
สิ่งที่เราพยายามทำอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง branding ต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มี production ใหม่ เราก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ อันนึงเราเป็นแบรนด์ที่เป็นเจ้าแรกของประเทศของโลกก็ว่าได้ที่แบบใหญ่ที่สุดในโลกอะที่เป็นสาวประเภทสองนะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยเรียกตัวเองว่าเป็นโชว์กระเทย
ครับ
หลายปีที่ผ่านมาคือ Tiffany Show เป็นเหมือน Product ที่แบบทุกคนต้องเรียกว่า Tiffany Show ก็กลายเป็นว่าทุกคนไปสร้างที่อื่นๆ แล้วบอกก็เหมือน Tiffany Show
เพราะฉะนั้นก็มีเราเป็นต้นแบบ
แล้วก็หลาย ๆ เพลงก็เราเป็นต้นแบบเราถึงจะต้องเปลี่ยนไงเราก็จะบอกทีมอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราไปดูต่างประเทศคือแค่เอามา adapt ใช้ในการทำในเรื่องของเทคโนโลยี แต่ในเรื่องของความคิดส่วนใหญ่มันก็จะมาจากโต๊ะประชุมอะเราได้
ครับ
Tourism Award เป็นเจ้าเดียวที่เป็นโชว์คาบาเร่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็ keep กับการแข่งขันอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ได้แข่งกับใคร เราก็แข่งกับตัวเอง แล้วก็พยายามสร้างอยู่ตลอดเวลาให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าคุณมาปีนี้ปีหน้า คุณก็มาใหม่ได้ แล้วก็ในการสร้างดาราด้วยค่ะ มันก็ไม่มีที่ไหนที่จะสร้างโดยที่ว่าเรามีวิธี recruit คนน่ะที่เป็นสวยที่สุดในประเทศอยู่แล้ว
อืม
จะไปสวยที่สุดในโลกก็มีมาแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
เช่นเนี่ยมันเป็นหลาย ๆ ส่วนที่มันผสมกันแล้วเราก็ทำให้มันเกิดจุดแข็งแล้วก็
อืม
ทิฟฟานี่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่มายาวนาน แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนปรับราคาได้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มองในเรื่องของการแข่งขันว่าเป็น volume เราทำอะไรเราก็จะมองในเรื่องของ feedback คนดู TripAdvisor เราจะเดินหน้าไปยังไง เพราะว่าถึงยังไงเนี่ยหลาย ๆ ที่ที่เปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็มีความยาวนานในเรื่องของประสบการณ์สู้เราไม่ได้
อือฮึ ถ้าคนมองว่าประกวด Miss Tiffany อีก ทำประกวด Miss International Queen อีก จะโปรโมทเรื่องกระเทยไปถึงไหน คุณจ๋าในฐานะที่ทำงานกับพวกเขามาเต็มๆเลยต้องเคยโดนกระแสพวกนี้มาบ้างแหละ
อืม
อยากจะฝากอะไรไปสู่สังคมไทยหรือแม้แต่คนกลุ่มนี้บ้าง
เมื่อก่อนเคยเมื่อก่อนเคยโดนแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ว่าเลย เราก็เชิญมางานประกวด บางคนก็พูดบอกว่าเชิญมาทำไมอ่ะเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยโปรโมทแบบสาวประเภทสองอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกไม่ใช่เรื่องโปรโมทสาวประเภทสองนะ
อืม
เวทีเราอ่ะมันเป็นเรื่องของความเข้าใจ ในการอยู่ร่วมกัน
ครับ
ยันเนี่ยอยากให้มันเป็นเรื่องของการเปิดกว้างแล้วจากก็ยิ่งทำแต่ก็ยิ่งเข้าใจการยอมรับในคนที่ต่างเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้เราเหมือน มีการ move ในเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นองค์กร ไม่ว่าจะเป็น unit ไหนก็ตาม เพราะจ๋ามองว่าบริษัทของ Tiffany เนี่ยมองความต่างเป็นนำมันก็เลยทำให้เกิดความสำเร็จ
คนที่ผ่านเวที Tiffany มา โดยเฉพาะได้มงกุฎมาแล้วเนี่ย ไปทำอะไรที่มันเกิดไม่ดี ไม่เหมาะสม พูดจาไม่ดี วางตัวไม่ดี ทำตัวไม่ดี แล้วเสียหายมาถึง
อืม
ทิฟฟานี่
บางคนก็มีการดูถูกคนอื่นพอใส่มงกุฎแล้วอะไรเงี้ยดันแบบว่าเข้าใจว่าตัวเองเนี่ย
เหนือกว่า
เหนือคนอื่นใช่การทำงานอะไรก็ตามก็ต้องถ่อมตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ให้คนอื่นเขารู้จักเอ็นดูแต่บางทีเขาก็เฉือนเฉือนเพศเดียวกันอะเหมือนแบบเขียนว่าเพศเดียวกันแบบอย่ามาทำสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อ๋อเหรอ ฉันเป็นมิสทิฟฟานี่นะอะไรแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยฉันเป็นมิสทิฟฟานี่นะฉันได้มงกุฎนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีถ้ามากสุดๆแล้วก็คือไม่คุยด้วย แค่อลิสาไม่คุยด้วยเนี่ยก็เรื่องใหญ่แล้วนะ
อืม
บางทีมันก็แค่หมด contract ปีหนึ่งพอหลังจากนั้นก็เขาก็จะอ้างอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่าว่าฉันเป็นมิสทิฟฟานี่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญก็พยายามที่จะพูดกับทุกๆคนว่าเรามีมิสทิฟฟานี่มาตั้งสิบกว่าคนนะไม่ใช่ว่าต้องคุณจ๋าเป็นคนที่มานั่งดูแล
อือฮึ
เดี๋ยวนี้พี่ๆพี่ๆมิสทิฟฟานี่เขาก็จะเตือนกันเองบอกว่าอย่างเงี้ยไม่ควรทำ
อืม
ก็อย่าทำให้เขารู้สึกอายไปด้วย
ไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะฮะ แอบถามสักหน่อยดีกว่านะครับ ด้านหน้าเวทีอะเราเห็นอยู่แล้วกับการประกวด ถ่ายทอดออกอากาศกันด้วย หลังเวทีล่ะ มีตบกันไหม มีสงครามนางงามไหม
<chuckles> จริงๆมันก็มีแกล้งกันบ้างอะไรบ้างรองทงรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยหายไปชุดเชิ้ตหายจะออกเวทีอยู่แล้วหาชุดไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอมีอย่างนั้นจริงๆเหรอ
มีมีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเคยมีประสบการณ์อย่างนั้นน่ะเราก็จะมีผู้จัดการคอยคุมเลยว่าใครเอาเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเช็คให้ตลอดพอหลังๆก็ไม่มีแล้วก็อีกอันหนึ่งคือพอเราออกนโยบายออกไปว่าแบบเราตัดออกทันทีเลยนะเขาก็จะกลัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่กล้าเพราะทุกคนอยากเป็นมิสทิฟฟานี่เพราะฉะนั้นต้องเดินไปทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม <chuckles> ครับผมนะฮะไหนๆพูดถึงหลังเวทีแล้วคุณผู้ชมผมว่าพาไปลุยหลังเวทีทุกซอกทุกมุมของ Tiffany Show กันหน่อยดีกว่า พิเศษเฉพาะ Celeb ที วี วันนี้นะครับ
อย่างหนกเองเนี้ยไม่ได้มาทางโชว์โดยตรงตั้งแต่แรก ตอนแรกเริ่มแรกเลยคือหนกมาในฐานะนางงาม เป็นมิสทิฟฟานี่ ช่วงจังหวะปีแรกที่เราได้ตำแหน่งเนี้ยแล้วเราได้มาคลุกคลีกับวงการนางโชว์ เราเลยรู้สึกแบบเอ้ยแบบมันน่าค้นหาน่าลอง หลังจากนั้นก็เลยมาทำเป็นจุดเริ่มต้นของการมาอยู่ที่ที่นี่ค่ะ
เมื่อเข้ามาถึงพัทยาตอนคืนแล้วเนี่ยก็จะเจอกับแสงสีเสียงความตระการตา ไม่ว่าจะเป็นโชว์ของทิฟฟานี่หรืออะไรก็ตามเนี่ยจะดึงดูดคนที่มาพัทยาเนี่ยให้หลงใหลความเป็นแฟนตาซีของพัทยา
เราคือแบบในในต่างชาติเงี้ย ถ้ามาเที่ยวพัทยาเงี้ย ซึ่งทิฟฟานี่คือเป็นแบบที่แรก ๆ เลยที่แบบว่านักท่องเที่ยวจะต้องมาค่ะ
การที่เรามาพบปะเพื่อนฝูงทุกวันเหมือนเป็นถ้าเทียบกับทิฟฟานี่แล้วเนี่ยเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเรามาทำงานเรามีความสุขเราเจอเพื่อนฝูงเราคุยกันเฮฮามีความสุขกับสิ่งที่ทำทุกๆวัน
คือคุณจ๋ามีความสามารถตั้งใจการทำงาน มุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ ถ้าเราได้เป็นผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของของตัวเอง มีบริษัทก็อยากได้คุณจ๋าเป็นไอดอลเหมือนกัน
บางคนเนี่ยเขาฝากถามมาเขาเคยเห็นบอกว่าพอเลิกโชว์หรือโชว์เสร็จปุ๊บเนี่ยนักแสดงจะออกมายืนถ่ายรูปกันแน่นเอียดตรงนั้นเนี่ย
แต่
เราเข้าไปถ่ายเนี่ยเราต้องต้องให้เงินบ้างต้อง
ส่วนใหญ่ก็คนที่จะลงมาถ่ายก็จะเป็นคนแบบว่า main performer
ครับหมายถึงตัวตัวเอกตัวเด่นๆ
เป็นตัวเอกอะไรตัวเด่นๆแล้วก็
ตัวสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็มีมี minimum ถ่ายรูปอยู่สี่สิบบาท
อืมต่อกี่รูปอะ
ค่ะแต่ว่า ต่อคน
ต่อคนแต่หลายรูปได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อ
แต่ว่าส่วนใหญ่คนก็ให้แบงค์ร้อยกันทั้งนั้นอ่ะ
อืมตายแล้วเงินดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ แต่เขาก็มีเวลาถ่ายรูปน้อยมากสิบ
อ๋อเพราะเขาต้องเตรียมไป
สิบกว่านาทีใช่ค่ะ
โชว์ต่อไปต่อ
ใช่ก็เหมือนเป็นการส่งแขกมากกว่า
จากเนี้ยเราเห็นทิฟฟานี่ว่าเราจะพัฒนายังไงต่อวันที่เราเข้ามามันประสบความสำเร็จละแล้วมันมาไกลจากเดิมมากด้วยมองว่าจากนี้เราอยากจะทำให้ถ้าเหมือนกับลูกเนี่ยลูกคนนี้ เราอยากให้เขาเป็นอะไร
คนที่ดูโชว์เนี่ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่มเราก็จะ เราก็จะพัฒนาในเรื่องของการแสดงให้เปลี่ยนไปกว่านี้อีกเยอะ
ครับ
แล้วเราก็จะเปลี่ยนไปในลักษณะที่บางที จะต้องลงทุนกับคนนักแสดงให้ความให้ความรู้ความสามารถเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเปลี่ยนโชว์ได้อย่างชัดเจนด้วยแล้วก็อีกอันนึงคือเราก็ทำโชว์ให้กับต่างประเทศด้วยแล้วก็ทำโชว์ให้กับงานใหญ่ๆของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องใช้
ครับ อืม
ครีเอทีฟเยอะมากกับเทคนิคเยอะ มันไม่ใช่แค่โชว์ที่แบบออกมาลองเล่นเต้นรำมันจะเป็นเรื่องของครีเอทีฟมันจะเป็นเรื่องของ งานแสดงที่มันไม่มีมันไม่มี limit ของการที่จะหยุดการแสดงให้เหมือนเดิม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ลงทุนกับคนลงทุนกับสถานที่ลงทุนกับเวทีอันนี้ก็เป็นหัวใจหลักที่แบบทางกรรมการบริหารก็บอกอยู่ตลอดว่าให้ลงทุนที่ Product แล้วก็อาจจะแบบมีการ ขยายฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของการแสดงเพิ่มมากขึ้น
ครับ คุณผู้ชมครับ สอง วันที่เราอยู่ด้วยกันพร้อมกับแขกรับเชิญนะครับ นั่นคือคุณจ๋าทิฟฟานี่หรือว่าคุณจ๋าอลิสานั่นเองนะครับ ผมว่าเราคงได้เห็นนะฮะแล้วก็ได้รู้จักกับเรื่องราวของเธอนะครับ ตั้งแต่โอ้โหก่อนที่จะเริ่มต้นทำงานซะอีก จนถึงเริ่มต้นทำงาน จากวันที่พูดได้ว่ายังไม่รู้จักกับทั้งทิฟฟานี่ หรือแม้แต่ธุรกิจโรงแรม จนวันนี้ถือว่ารู้จักทั้งหมด ถือว่าเป็นกูรูที่สุด หรือแม้แต่บางคนยกว่าเป็นเจ้าแม่ทิฟฟานี่สารพัดที่จะเรียกกันนะครับ แล้วก็เป็นคนหนึ่งซึ่งยืนหยัดแล้วก็ตั้งใจนำเสนอตลอดในเรื่องของความเข้าใจ ความเท่าเทียมกัน แล้วก็ความหลากหลายทางเพศมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดเช่นกัน ขอบคุณคุณจ๋านะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญกับเราใน สอง วันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวจะตามไปทานอัลมอนด์โคซอง
<chuckles> ยินดีค่ะ ค่ะ
อันเลื่องลือลือชื่อนะครับของลาบาเก็ตพูดแล้วหิวขึ้นมาเลยทันทีนะครับ
<chuckles>
<laughs> ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับ Celeb ที วี นะครับในสัปดาห์หน้านะฮะว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญของเรา สี่ทุ่มครึ่งทาง Nation ที วี นะครับ Instagram ครับ Follow กันได้ Celeb ที วี ยี่สิบสอง แบบนี้นะครับ รวมถึงดูย้อนหลังได้นะครับ แขกรับเชิญของเราเยอะแยะมากมาย ขึ้นให้ทั้งหมดเฟอร์นิเจอร์สวยๆด้วยจาก Classic Chair แล้วเจอกันวันเสาร์หน้า วันนี้ทั้งอันและคุณจ๋าลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย Toyota Camry ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
เวทีเราอะมันเป็นเรื่องของความเข้าใจในการอยู่ร่วมกัน อยากให้มันเป็นเรื่องของการเปิดกว้างแล้วจ๋าก็ยิ่งทำจ๋าก็ยิ่งเข้าใจการยอมรับในคนที่ต่างเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีการ move ในเรื่องของการพัฒนา มองความต่างเป็นนำมันก็เลยทำให้เกิดความสำเร็จ
สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งเสียงเพลงและความรักอันแสนหวานกับละครบรอดเวย์ในความทรงจำ มนต์รักเพลงสวรรค์ The Sound of Music ในรูปแบบภาษาไทย เปิดแสดงวันที่ สอง เมษายน ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดย
ติ๋ม น้อยอ่ะ
นู่นไง
อร่อยมีระดับกับกาแฟ Coffee Twenty One จากเนเจอร์กิฟต์
อิตาเลียน Travertino ถือว่าเป็นสินค้าที่โดดเด่นที่สุดของ Artifact Porcelain Tile ตัวหนึ่ง เป็นสินค้าใน Patent ของ มิสเตอร์ Caro เราสามารถพัฒนา product ที่ให้ความรู้สึกให้ผิวสัมผัสที่เหมือนหิน travertine ได้มากที่สุด แต่ในเวลาเดียวกันค่าความดูดซึมน้ำถือว่าต่ำที่สุด และที่สำคัญราคาถูกกว่าหิน travertine ถึงครึ่งหนึ่ง
ทุ่มเทกับงาน ก็ต้องให้รางวัลกับชีวิต เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ แล้วใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบ
Camry, the new icon of elegance.